ในย่านเงียบสงบ มีตึกแถวหลังหนึ่งซ่อนความอบอุ่นเอาไว้เสมอ ที่นั่นเองน้องอิงวัย3 ขวบ อาศัยอยู่กับคุณตาคุณยาย ท่านอุ้มชูและเลี้ยงดูเธอด้วยความรักเต็มหัวใจ ตั้งแต่น้องอิงยังเป็นเด็กทารกวัย9 เดือน ตึกแถวที่เหมือนธรรมดากลับกลายเป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุดในโลกของน้องอิง วันหนึ่ง ขณะเล่นอยู่กับเด็กข้างบ้านน้องอิง ได้ยินพวกเขาเอ่ย เรียกผู้หญิง และผู้ชายที่ดูแลพวกเขาว่า พ่อ กับแม่ นั่นเป็นครั้งแรกที่เธอได้ยินคำเรียกนั้น พอกลับถึงบ้านน้องอิงรีบวิ่งเข้าไปกอดยาย แล้วเอ่ยเลียนแบบเสียงเด็กข้างบ้านว่า แม่ ยายหัวเราะเบาๆพลางยกมือลูบศีรษะของหลานรัก ยายไม่ใช่แม่นะจ๊ะ น้องอิงมีแม่อยู่แล้ว น้องอิงหัวเราะคิกคิก ฟังแล้วมันช่างน่าสนุก จนเธออดสงสัยไม่ได้ว่า พ่อกับแม่มีตัวเป็นยังไงนะ จนเมื่อน้องอิงอายุราว 3-4 ขวบ พ่อกับแม่ก็แวะมาที่บ้านยาย แต่เรื่องราววันนั้นกลับเลือนหายไปจากความทรงจำของเธอ ในวันนั้นพ่อมองมาทางน้องอิง แล้วหันไปถามป้าที่อยู่ข้างๆด้วยรอยยิ้ม เด็กน้อยคนนี้ ลูกใครกันนะ น่ารักจริงๆ ป้ายิ้มตอบอย่างขบขัน ก็ลูกของนายเองไง พ่อไม่ทันจำลูกน้อยของตัวเองได้ ส่วนน้องอิงก็ยังไม่รู้เลยว่าคนตรงหน้าคือพ่อกับแม่ของเธอ แม่เล่าให้ฟังในภายหลังว่า ตอนนั้นน้องอิงไม่ยอมเรียกว่า พ่อ หรือ แม่ แต่กลับเอ่ยเรียกทั้งคู่ว่า พี่ แทน แม่ยังเล่าว่าน้องอิงแอบยืนมองแม่ทำกับข้าว แล้วหัวเราะอยู่คนเดียวพ่อเองก็มีความทรงจำหนึ่งที่ยังไม่เคยลืม เขาเล่าว่าวันนั้นน้องอิงชวนพ่อไปกินไอติม พอทานเสร็จพ่อกำลังจะควักเงินออกมาจ่าย เด็กหญิงตัวน้อยกลับหยิบแบงค์ร้อยออกมาจากกระเป๋าเล็กๆของตัวเอง พลางพูดเสียงใสว่า ไม่ต้องน้องอิงจ่ายเอง พ่อหัวเราะออกมาด้วยความเอ็นดู แล้วเอ่ยชมว่าตอนนั้นช่างน่ารักเหลือเกิน น้องอิงเติบโตขึ้นอย่างมีความสุขภายใต้การดูแลของคุณตาคุณยาย จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณตาจากไปหลายปี ต่อมา คุณยายก็จากไปเช่นกัน แม้น้องอิงจะรู้สึกเคว้งคว้างเพียงใด แต่เธอก็ต้องก้าวเข้าสู่บทใหม่ของชีวิต ด้วยการย้ายไปอยู่กับพ่อแม่ ทุกครั้งที่พ่อเล่าเรื่อง ไอติมแววตาของพ่อจะเปล่งประกายพร้อมรอยยิ้มแห่งความสุข เรื่องราวสั้นๆนี้ ถูกเล่าซ้ำแล้ว ซ้ำอีกนับครั้งไม่ถ้วน จนน้องอิงแอบสงสัยว่า ทำไมพ่อถึงพูดซ้ำอยู่เสมอที่แท้ ก็เพราะมันเป็นเพียงความทรงจำเดียวที่พ่อมีต่อลูกสาวคนนี้ในวัยเด็ก ถ้าไม่เล่าเรื่องนี้ก็ไม่มีเรื่องอะไรให้เล่าแล้วสำหรับน้องอิง ความสุขที่สุดในชีวิตก็คือการได้เติบโตเคียงข้างคุณยาย และหากเป็นไปได้ เธออยากมีช่วงเวลาแสนอบอุ่นแบบนั้นอยู่ตลอดไป